เราอยู่กันใน Friday Night Funkin' นะฮะ ใน mod ที่หน้าเหมือน Trollface แต่ว่าไม่ใช่ Trollface นะครับ mod นี้เป็น mod ที่ได้แรงบันดาลใจมาจาก SCP ที่เป็น Trollge นะครับ คือเป็นหน้า Trollface นี่แหละ แต่ว่าอยู่ใน SCP นะครับ คือจักรวาลมันเป็นจักรวาลเชื่อมกัน คู่ขนานกันนะฮะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน คือมันมี SCP ตัวหนึ่งที่น่าจะเป็น fan-made นะฮะ ที่เป็นหน้า Trollface อยู่ เขาเรียกว่า Trollge นะครับ ใน mod นี้เขาบอกว่าเจ้า Trollge เนี่ยกำลังต้องการความช่วยเหลือจากเรานะฮะ SCP ที่เป็นหน้า Trollface ต้องการความช่วยเหลือจากเรา เราจะช่วยได้เหรอ แล้วทำไมหน้าไปอยู่ที่ Girlfriend อือหือ โอ้ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว มาแบบหน้าหลอนอีกแล้วใช่ไหม
I remember when I woke up, everything seemed so foggy.
ฉันจำได้เมื่อฉันตื่นขึ้นมา ทุกๆอย่างมันเต็มไปด้วยหมอกไปหมด
What were those voices?
โอ้โห
Those terrible voices that coerced me to troll.
เสียงก็หลอนฮะ เสียงนั้นมันอะไรกัน เสียงแย่ๆเหล่านั้น มันทำให้ฉันอยากจะเริ่มแกล้งคนอีกครั้งหนึ่ง
All I had in my mind were memories from a distant time.
สิ่งที่หลงเหลืออยู่ในจิตใจฉัน เป็นเพียงแค่ความทรงจำที่ผ่านมานานแล้ว
A time when I was happy.
อ๋อ ตอนที่ยังเป็นหน้า Trollface อยู่ ตอนนี้ฉันยังมีความสุขอยู่
But what happened?
แต่ว่าเกิดอะไรขึ้นล่ะ
Why?
ทำไม
Just why?
ทำไมกัน
When I woke up I felt sad, sad and lonely.
ตอนนี้ฉันตื่นขึ้นมา ฉันรู้สึกเศร้ามาก เศร้าและโดดเดี่ยว
Nobody comforted me. I was so alone.
ไม่มีใครมาปลอบฉันเลย ฉันเหงาเหลือเกิน
But there was something I was sure of, I needed to find him.
แต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่ฉันมั่นใจว่าฉันต้องหาเขา
Oh my dear friend.
Boyfriend เหรอ เพื่อนรักของฉัน เป็นเพื่อนกันตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
What have I do?
ฉันทำอะไรลงไป
Why? Just
ทำไม ทำไม <laughs> มันผิด feel เลย Boyfriend เขากำลังแบบซีเรียส
Wait, what?
เดี๋ยวนะ อะไรกันเนี่ย เฮ้ย Boyfriend เท่ดีนะหน้านี้ ปิ๊บ เอ้า เล่นเลยเหรอ แป๊บนึงแป๊บนึง ปุ่ม อ๋อโอเค ใช้ลูกศร ดี เอฟ เจ เค ตั้งไม่ได้นะฮะ Girlfriend ทำไมไปเอาลำโพงอะไรมา นั่งบนถังขยะด้วย เขาวาดใหม่หมดเลยใช่ไหมสองคนนี้ โอ้โห น่าเศร้ามาก Trollface น่าเศร้า เป็นโครงกระดูก อือหือ เฮ้ย บีทใช้ได้ เออ หลอนๆดีฮะ มาร้องเพลงข้างถังขยะ ร้องเหมือนเดิมตลอดเลยอะโทเฟส เขาร้องเหมือนเดิมตลอดเลย อ่าฮะ นี่คือโทเฟสในเวอร์ชัน SCP นะฮะ หน้าเศร้าๆ คือต้องการความช่วยเหลือจากเราคือให้เรามาปลอบหรือเปล่า ดูเหมือนเราไม่กลัวเลยอ่ะ อ่าฮะ โอเค อืม เฮ้ยเดี๋ยว girlfriend girlfriend เป็นอะไรเมื่อกี้ หรือเราข้ามมิติมา อือฮึ โอ้โห มีทั้งความหลอนความเศร้า อยู่ในคนคนเดียว เพลงใช้ได้นะ ดนตรีใช้ได้นะครับ ยังไม่จบ เฮ้ยเฮ้ยจอเริ่มสั่น โอเค โอเค อือหือ โอ้ อ้าว อ้าว เราไม่ต้องกดเหรอ
Why you two don't just get out of here and leave me alone?
เอาอีกแล้ว ไล่อีกแล้ว ทำไมนายทั้งสองคนไม่ออกไปจากที่นี่ แล้วปล่อยฉันอยู่คนเดียว ปิ๊บ
Okay, I'm tired. If you are not leaving, then I will force you.
โอเค ฉันเบื่อเต็มทนแล้ว ถ้าเกิดนายไม่ออกไป ฉันจะบังคับแล้วนะ ได้เลย <laughs> คนยิ่งเศร้าๆ โอเค บังคับให้เราออกไป อือฮึ อ่าฮะ เร็วขึ้น เร็วขึ้น บังคับให้เราแพ้เหรอ เดี๋ยว ไปเอาขวานมาจากไหน เมื่อกี้ไม่มี <laughs> เดี๋ยวก่อน <laughs> ไปเปลี่ยนตัวมาหน้าก็เปลี่ยน ไปเอามาตอนไหนอะ มอดทำอย่างนี้ได้ด้วย เปลี่ยนตัวกลางคัน นะฮะ เออ ซูมมา ซูมมา เออ โอเค Girlfriend นั่งดีๆนะอย่าหายไปไหนนะ อยู่ๆก็มืด โอเค อือหือ เอาขวานมาไล่ใช่ไหมเนี่ย จอก็เริ่มมืดๆเริ่มดูยากขึ้นนะ โอ้ผมปิดเสียง <laughs> นิ้วไปโดนปุ่มอันนี้คือหลอนเองบอกแล้วไม่อยากใช้ลูกศรมันติดตัวนี้ไงมันใกล้กับเลขศูนย์แล้วไม่ถนัดด้วย โอเค ใช่ใช่ใช่ตรงนี้แหละ เอาจบแล้วจะจบอยู่แล้วเมื่อกี้ หรือว่ายังไม่จบ เหมือนจะยังไม่จบแฮะ ทิ้งทิ้งขวานได้ด้วย What เออ โอ้โห แล้วค้างหน้านี้นะ เฮ้ยก็ทำบีทเท่ดีนะฮะ เพลง
I tried to be complacent. I tried to expel them peacefully.
ฉันพยายามจะใจเย็นและพยายามไล่เขาอย่างดีๆ
But all of this is useless.
แต่ว่ามันไม่เป็นผลเลย
Ha.
<laughs> อย่ามาเสียใจทีหลังแล้วกัน
Let's do a little trolling.
เรามาแกล้งกันสักหน่อยแล้วกัน ปิ๊บ ไม่กลัวเลยนะฮะ Boyfriend ในเวอร์ชันนี้โอ้โห อือฮึ มา น่าจะยากเพลงนี้ โอ้โห ซูมมาสักใกล้เลย หน้าเปลี่ยนไปอีกแล้ว เปลี่ยนตัวอีกแล้ว ลูกศรเร็วฮะแต่ไม่เยอะ หน้ายิ้มหน้ายิ้ม อุ๊บเหรอ อือ ยิ้มได้แล้วนี่ เฮ้ เนี่ยบีทเท่ดีนะฮะมอดนี้ มีความหลอนปนๆแล้วก็เท่ด้วย เหมือน Girlfriend ตาจะเป็นสีขาวใช่ไหม ผมไม่ได้กดผิดใช่ไหม โอ้โอ้โอ้ เนี่ย หน้า Girlfriend เป็นไรไป โอเคโอเค อือหือ ยังไง ซูมมาทำไม มี jump scare ไหม เออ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  นึกว่า เอช พี มันเลื่อนมาเอ้ยมันเลื่อนมาจริงด้วย จริงด้วย What ทำไม ฉันทำอะไรลงไป นี่ไม่ใช่ความผิดของฉัน อันนี้คือ game over หรือเปล่า ยกโทษให้ฉันด้วย ตื่นขึ้น นายมีเรื่องต้องแกล้งต่อ ผมกดแล้วนะ ไม่เห็นขึ้นเลย โอเค โอเค ห้ามพลาดเลยฮะ ไม่จบ ยังไม่จบ อือฮึ ยังมีอีกเหรอ โอเค โอ้โห โอ้โห เฮ้ย หน้าเปลี่ยนอีกแล้ว โอ้โอ้โอ้ โอเค โอ้ข้างหลังมีหน้าด้วย โอ้โห อะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย โอเค พยายามสมาธิอยู่นะฮะ กลัวว่าแถบบาร์มันจะเลื่อนมาอีก อ่ะฮะ อ่ะฮะ ไม่มีแถบบาร์อีกแล้ว ช่วงนี้กำลังมานะฮะ มุกไม่ให้ดู เอช พี เนี่ย ไม่รู้ว่าเราถึงไหน เห็นหลายมอดแล้ว จบ เฮ้ย มีอีกเหรอ
This is all my fault. I did all those terrible things to him.
อือฮะ
How am I going to face my sins if I can't even defeat this brat?
เป็นความผิดของฉันเองนะ ฮะ ไม่มีซับด้วย
Well, just do what you came to do.
ฉันจะรับชะตา กรรมได้ยังไง นายช่วยจัดการให้จบแล้วกัน โอเค ประมาณว่าบอกว่าเป็นความผิดของเขาเองนะฮะ ที่ทำอย่างนี้กับเรา อ๋อ คือเรามาแบบ มาส่งเขานี่เอง ใช่ไหม ดึงเศร้าซะงั้นน่ะ คือเราเป็นผู้ปัดเป่าใช่ไหม พร้อม girlfriend กลับมาเศร้าอีกรอบหนึ่งฮะ แต่เหมือนจะสงบขึ้น girlfriend ลายๆอีกแล้วเมื่อกี้ มาเอาหน้ายิ้มหน้ายิ้ม โอ้โห แล้วก็หายไป เราก็ยิ้ม อ๋อ จริงด้วย เราเป็นผู้ปัดเป่าจริงๆฮะ
Thank you.
ขอบคุณด้วย เป็นทั้งนักร้องนะฮะ เป็นทั้งนักเวทนะครับ ผู้ปัดเป่าวิญญาณ โอ้โห mod โอเคครับ นี่คือ mod SCP หน้า Trollface นะครับ หรือว่า Trollge นะฮะ เรียกว่ามีทั้งความหลอน ความดราม่า แล้วก็อาชีพใหม่ให้ girlfriend boyfriend ด้วยนะฮะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ